ฮัลโหล เอ่อเรามาดูมะนาวนะคะ เอา เอานี้มะนาวหรือส้มโอไม่มั่นใจนะ พ่อเป็นคนปลูก โอ้ชีมะนาวใหญ่บะล้มทมบะเลอบะเทอบะเริ่มบะเทอเลย ทุกคน อันนี้สวน โอ้ย มัน มันไม่รกเลยทุกคน โอ้โอ้ โอ้โอ้ บะเริ่มบะเทิม อืมอืมอืมเฮ้ย นี่ใบเหลียงเหรอ โอ้ มันร้อน อุ้ยนี่ตายเหรอโอ้มันหัก โอ้ลูกมันดกเกินไป อืม